อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรหาได้ง่ายนะคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีมีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คนให้ลองคิดดูอาตมาว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะกิงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุก,ทกด้วยจะไม่ทิ้งเราจะมีสักกี่คนคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดีแม้นแต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควรเวลาคนหนึ่งทุกข์ากลลำบากมาก็ยัง ไม่ที่ได้ช่วยกันต่างคนต่างเอาตันรอดเห็นแก่ตัวมันยากมากนะถ้าไม่ได้ฝึกฝนถ้าไม่ได้อบรมจิตใจอย่างพวกเรามีกัลยาณมิตรด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรมพวกเราเป็นเป็นกัลยาณมิตรให้กันเนี่ยไม่ใช่หาได้ง่ายๆย,ยากมากๆนะถ้าเราลองคิดดูดีๆคนที่จะเป็นกัลยาณมิตรด,ดีต้องมีคุณธรรมนต้องมีจิตใจที่ดีงามมีความเมตตา เผืเ่อวกก็เผื่อแผ่ไม่เคยคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใครมันทำได้ยากไอ้ถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทำความเป็นกันลยาณมิตรที่ดีต่อกันต่างคนต่างมีมีศีลมีธรรมด้วยกันมีสันตาน้วยกันมีศีลด้วยกันเชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความพาสุกลองสิพวกเรามีธรรม บหมือนรมากล่าวมีศรัทธามนพุทธธรรมงค์เสมอกันมีศีลเสมอกันมีชาคาเสมอกันมีสุตตะเสมอกันมีปัญญาเสมอกันความสุขความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ไม่ยากเลย